เด็กรอเพื่อนๆอีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆก็มานะคะ เดี๋ยวรอเพื่อนๆอีกหน่อยนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะได้มาทำถุงมือ ถุงมือกันนะคะ อุปกรณ์ อุปกรณ์ของกิจกรรมศิลปะหรรษามีอะไรบ้างเอ่ย เด็กๆจำได้ไหมคะ เด็กดูไหมคะ เมื่อวานเด็กๆได้ดูกันไหมเอ่ย ว่ามันมีอะไรบ้าง คุณครูส่งไปให้แล้วนะ เมื่อวานนะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ
เก้า
มีอะไรเอ่ย
เก้ามีกระดาษ
มีกาวเหรอคะ ใช่ใช่ มีอะไรอีกคะ
กระดาษ
ใช่ค่ะ มีกระดาษ เอ สี่ สองแผ่นนะคะ กรรไกร สีเทียน กาว แล้วก็ดินสอนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวรอเพื่อนๆอีกนิดนึงนะคะ เด็กๆไปเตรียมอุปกรณ์รอก่อนนะคะ กระดาษ เอ สี่ สองแผ่น กรรไกรนะคะ กระดาษ เอ สี่ สองแผ่น กรรไกร แล้วก็สีเทียน กาวนะคะลูก ดินสอนะคะ อุปกรณ์ที่เด็กๆมีอยู่แล้วนะคะ เด็กๆไปเตรียมเลยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้เตรียมไปเตรียมมานะคะ เด็กๆพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
อืม เด็กๆพร้อมแล้วเนาะ
พร้อมค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวรอเพื่อนๆอีกสักสามนาทีนะคะ เดี๋ยวรออีกหน่อยได้อีกหน่อย เดี๋ยวรออีกหน่อยนะคะ รอเพื่อนๆอีกนิดนึง เดี๋ยวเราจะได้ทำถุงมือฤดูหนาวกันนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังเนาะอ่ะ กำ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 เบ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  ตบตบตบ ตบตบตบ แล้วเอามือจับหู จับหรือยังคะหู อ่า เก่งมากค่ะ กำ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 เบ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  ตบตบตบ ตบตบตบ แล้วเอามือกอดอก เพื่อนๆนะคะ วันนี้เป็นชั่วโมงที่สามแล้วนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆจะมาช้ากันหน่อยนะคะ ชั่วโมงที่สามนะคะ ค่ะ
ครูอยู่ที่ไหนคะ
คุณครูก็อยู่ที่บ้านค่ะ เหมือนเด็กๆค่ะ คุณครูก็สอนอยู่ที่บ้านเหมือนเด็กๆเลยค่ะ เดี๋ยววันวันพุธเราจะได้เจอกันแล้วเนาะ วันพุธเราจะได้ไปที่โรงเรียนแล้วนะคะ วันจันทร์นะคะ ลูกวันจันทร์ วันจันทร์วิชามอนเตสซอรี่คาบที่สองนะคะ วันจันทร์ตอนเช้าคุณครูจะไปฉีดยานะคะ ถ้าคาบที่สองคุณครูจะแชร์ลิงก์ให้นะคะ ลูก แล้วให้เด็กๆทำกิจกรรมตามคุณครูนะคะ
ครู
กิจกรรมมอนเตสซอรี่ กิจกรรมมอนเตสซอรี่จะเป็นอะไร เดี๋ยวคุณครูจะส่งให้นะคะ จะเป็น
ยังคะ
ตัดกระดาษนะคะลูก ตัดกระดาษนะคะ วันจันทร์ครูจะไปฉีดยา ถ้ามาทันจะสอน ถ้าไม่ทันคุณครูจะแชร์ลิงก์ให้ ให้เด็กทำตามลิงก์ ทำตามคลิปนะคะ โอเคไหมคะ
ครู
โอเคนะคะ ตัดกระดาษ เดี๋ยวครูจะส่งให้นะคะ เดี๋ยวตอนนี้วันนี้เราจะทำถุงมือนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยเนาะ เพื่อนๆมาช้า เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูคลิปย้อนหลังละกันเนาะ ใครที่เข้ามาช้าให้มาดูคลิปย้อนหลังนะคะ เด็กๆพร้อมนะคะ เตรียมอุปกรณ์มาพร้อมนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่านแล้วก็สวัสดีเด็กๆทุกๆคนนะคะเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ในการเรียนการสอนหน่วยฤดูกาลหรรษาเหมือนเดิมเจอกับคุณครูหนูวันนี้เรามีกิจกรรมที่สองนะคะของหน่วยนี้นะคะมาให้เด็กๆทำที่คุณหนูเคยสัญญาในกิจกรรมที่หนึ่งไปใช่ไหมคะว่าวันนี้คุณครูหนูจะพาเด็กๆนะคะไปทำกิจกรรมของฤดูหนาวใช่ไหมลูก
คุณครูค่ะไม่ได้ยินค่ะ
กิจกรรมของฤดูหนาววันนี้ที่คุณครูหนูนะคะจะพาเด็กๆไปทำนั่นก็คือ
เด็กเร่งเสียงหน่อยลูก มันมันสุดแล้วนะคะลูก
การทำถุงมือกันหนาวนะคะการทำถุงมือกันหนาวทำยังไงเนาะ ทำยังไงคุณหนูช่วยสอนหน่อยได้ไหมคะอย่างนี้ใช่ไหมคะได้ค่ะวันนี้คุณครูหนูนะคะจะสอนให้เด็กๆทำ
เด็กเร่งเสียงในมือถือนะลูกนะ
ถุงมือกันหนาวแต่จะทำยังไง เด็กๆจะต้องไปตั้งใจฟังก่อนนะคะว่ามีอุปกรณ์ในการทำอะไรบ้าง ไปกันค่ะ ตามไปดูเลย สำหรับอุปกรณ์นะคะในการทำนะคะถุงมือกันหนาวมีอะไรบ้างนั่นก็คืออุปกรณ์ที่หนึ่ง กระดาษ เอ สี่ แบบนี้นะคะจำนวนสองแผ่นค่ะ กระดาษ เอ สี่ สองแผ่นนะลูกนะ อ่าต่อไปก็ สีเทียนแน่สีเทียนหรือใครไม่มีใช้สีไม้ได้นะคะ จากนั้นก็คือกรรไกร แน่ ชับๆแบบนี้ ของมีคมนะคะต้องอยู่ในการระมัดระวังของผู้ปกครองด้วยค่ะ แล้วก็ดินสอ นี่ และที่สำคัญขาดไม่ได้เลยก็คือ กาวนั่นเองนะคะมาทำกันเลยลงมือทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ มาลงมือทำกันเลยนะคะอันดับแรกนะคะให้เด็กๆนะคะ วางมือของเรานะลูกนะไว้บนกระดาษ เอ สี่ หนึ่งแผ่น จากนั้นนะคะให้เด็กๆนะคะวาดรูปนิ้วมือนะคะตามรอยเลยนะคะวาดรูปนิ้วมือ แบบนี้นะลูกนะ แล้วก็อย่าลืมว่า อ่าจากนั้นนะคะวาดนิ้วมืออีกข้างนะคะลูกวาดอีกข้างนึงเลยนะคะ
อืมมาเถอะอืม อืม
อืม ได้แบบนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ จากนั้นนะคะให้เด็กๆนะคะใช้กรรไกรนะคะ ตัดเลย นำกรรไกรมาตัดตามรอยนิ้วมือที่เราวาดไปเมื่อกี้นะคะ ระวังมือด้วยนะลูกนะเวลาเด็กๆตัดเนี่ย ให้ระวังมือนะคะ กรรไกรเป็นของมีคมนะคะต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะลูกเอามาตัดเล่นไม่ได้นะคะ ขั้นตอนนี้อาจจะยากหน่อยสำหรับน้องๆอนุบาลหนึ่งอนุบาลสองนะลูกนะเพราะฉะนั้นนะคะ สามารถให้ผู้ปกครองนะคะช่วยทำในช่วยทำในขั้นตอนนี้ได้นะลูกนะ ได้ถุงได้มือมาหนึ่งข้างแล้วนะลูกนะเดี๋ยวเราจะไปทำถุงมือต่อเนาะ ต่อไป ด้านข้างเลยนะคะ แน่ ตอนนี้คุณครูหนู ตัดเป็นรูปนิ้วมือได้สองอันแล้วนะคะสองข้างเลยอ่าเศษกระดาษนะลูกนะตัดเรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆอย่าทิ้งเรี่ยราดนะลูกนะอ่า ครับเก็บก่อนเดี๋ยวเราทำกิจกรรมเสร็จแล้วเราจะนำไปทิ้งที่ถังขยะ ทั่วไปใส่ถังฟ้าใช่ไหมลูกอ่า มาต่อไปเมื่อเด็กๆได้มือแบบนี้แล้วเรามาตกแต่งถุงมือของเด็กๆกันเลยนะคะ โอเคค่ะเมื่อเด็กๆได้นิ้วมือ แบบนี้แล้วนะคะก็ให้เด็กๆนะคะตกแต่งนะคะ ถุงมือที่ตัวเองอยากได้เลยนะคะตามใจชอบเลยสำหรับคุณครูหนูนะวันนี้คุณหนูอยากได้ถุงมือสองสีนี้นะคะคุณครูหนูก็จะตกแต่งเลยค่ะ นี่ เริ่มได้สีชมพูแล้วหนึ่งข้างนะคะ นี่จากนั้นก็จะใส่รูปหัวใจนะคะ ให้เหมือนกับอันเมื่อกี้เลย
คุณครูค่ะ
เหลืออีกหนึ่งสีนะคะ
ไปได้ไหมคะ
ได้เลยจ้า ถุงมือของคุณก็จะสีหวานๆหน่อยนะลูกนะ
คุณครูขาทาสีไม้ได้ไหมคะ
อะไรนะลูกสีไม้เหรอคะ
ทาสีไม้ได้ไหมคะ
น้องสามารถใช้สีอื่นได้นะลูกนะไม่จำเป็นจะต้องใช้สีเหมือนคุณครูนะคะ
ได้ค่ะลูกได้
ใช้สีอื่นได้เลยนะคะ ที่น้องชอบนะคะ ตรงนี้จะระบายยากหน่อยนะลูกนะเบาๆนะลูกนะอาจจะขาดได้นะน้องทำแรง อุ้ยเห็นไหม นี่ เสร็จไปแล้วหนึ่งข้างนี้นะลูกนะอ่าเดี๋ยวอีกหนึ่งข้างนะคะ
ครูค่ะหนูทำเสร็จแล้วค่ะ
โอเค ได้ถุงมือ
ค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเป็นไงเอ่ยมาดูกันค่ะ
ตัดหรือยังลูกตัดหรือยังรอก่อนนะรอก่อนนะว่าจะทำยังไงต่อนะ
ขั้นตอนต่อไปนะคะ เพื่อความมีมิตินะลูกนะ เพื่อความมีมิติของถุงมือเรานะลูกนะ เพื่อความมีมิติของถุงมือเรา เราจะทำการขยำเบาๆนะลูกนะ เบาๆ
นะตัดด้วยนะคะตัดด้วยนะคะขยำด้วยนะ
อย่าให้มันฉีกนะคะ ขยำเบาๆ ขยำเบาๆนะลูกนะ
ครูค่ะหนูลืมขยำนะคะ
เบาๆนะลูกนะ แล้วก็คลายออกมา นี่ คลายออกมานะคะ คลายออกมาสองข้างเลยนะคะ เบาๆนะลูกนะ เบาๆ คลายออกมา ช้าๆนะลูกนะ อย่าแรงนะคะ เบาๆช้าๆไม่แรงนะคะ อ่าวางไว้ลูก วางไว้ แบบนี้นะคะ แล้วให้เด็กๆนะคะ ทากาว ทากาว ตรงที่เป็นพื้นขาวๆนะลูกนะ ทากาวลงไปเลย
ครูขามือใช้สีอะไรคะ
สีที่ชอบเลยค่ะเด็กๆชอบสีไหนใช้ได้เลยค่ะ
แล้วก็ติดลงไปในกระดาษ เอ สี่ อีกหนึ่งแผ่นที่เหลือนะคะ เวลาเด็กๆติดนะลูกนะ เหลือข้างล่างไว้เยอะๆหน่อยนะ เดี๋ยวเราจะต่อเติมอยู่นะคะ เหลือข้างล่างตรงนี้ไว้ให้เยอะๆหน่อยนะคะ โอเคข้างเลย ใส่กาวสองข้างเลยนะลูกนะ วางลงไปเลย ไม่ต้องเรียบเยอะนะลูกนะไม่ต้องเรียบเยอะนะคะทำให้มีมิตินะลูกนะอ่า แแบบนี้นะคะอ่า สีถุงมือคุณหนูอาจจะสีอ่อนไปหน่อยนิดนึงเนาะไปหน่อยนึงเนาะอ่าไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรต่อไปเรามาต่อเติมนะคะตรงที่เป็นข้อถุงมือตรงนี้ให้น้องหน่อยเนาะอ่า อืมก็ระบาย นี่ แบบนี้นะคะ เป็นไงบ้างเอ่ยต่อเติมข้อให้ถุงมือแบบนี้นะคะ นี่อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วถุงมือกันหนาวของเรานะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หวังว่าเด็กๆคงจะสนุกสนานกับการทำกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ สัปดาห์หน้า จะได้ทำกิจกรรมในหน่วยอะไรเดี๋ยวรอติดตาม ดูกันในสัปดาห์ต่อไปนะคะสำหรับสัปดาห์นี้เวลาหมดหมดเวลาลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ
หนูยังไม่เสร็จค่ะ
นี่ถุงมือกันหนาวเจอกันใหม่ค่ะ
ครูจันเพนเดี๋ยวกดวางเลยนะคะ
<laughs> อ่าเด็กๆทำเสร็จหรือยังเอามาให้คุณครูดูด้วยนะคะมีไหนคะเด็กๆทำทันไหมคะ เด็กๆทำทันกันไหมคะ
ครูครูคะหนูไม่มีกระดาษค่ะ
กระดาษดับเบิลเอค่ะลูก มีไหมคะ
หนูต้องให้แม่หนูหาให้แต่ว่าแม่หนูไปทำงานค่ะ
ที่บ้านไม่มีเหรอคะ แถวแถวบ้านนะคะ หนูหาดูนะคะ กระดาษอะไรก็ได้รียูสก็ได้นะคะ ได้หมดเลยค่ะ
แม่ แม่หนูมีกระดาษแต่ว่า แต่ว่าแม่หนูไม่รู้ว่าแม่หากระดาษมาจากที่ไหนอะค่ะ
หาดูนะคะ เดี๋ยวหนูทำทีหลังนะคะ จำไว้นะคะ ทำไว้ เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะมาทำ
ค่ะ
ทีหลังนะคะ
ส่งคลิปวิดีโอให้ได้ไหมคะ
เดี๋ยวมาทำต่อทีหลัง สำหรับใครที่ทำไม่ทัน ทำไม่ได้นะคะ คุณครูส่งไปให้ก่อนหน้านั้นแล้วนะคะ ว่าให้เด็กๆเตรียมอุปกรณ์นะคะ ว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ เด็กๆใครที่เสร็จแล้วเอามาชูให้คุณครูดูได้ไหมคะ
ค่ะ
พี่การ์ตูนว่ายังไงคะ
ทำมืออย่างกับหัว
พี่การ์ตูนยกมือทำไมคะ พี่การ์ตูนห้องครูอะค่ะ มีอะไรคะ อ่า น้องออโต้เสร็จแล้วเหรอ
ยังไม่
ยังไม่เสร็จใช่ไหมคะ น้องออโต้เสร็จแล้วเหรอคะ น้องออโต้ห้องครูแต้มอะเสร็จแล้วเหรอคะ โอ้ ชูมาเลยค่ะ ใครเสร็จแล้วชูเลยนะคะ น้องกุลก็เสร็จแล้วเหรอคะ โอเคค่ะ ใครเสร็จอีกคะ น้องเพียงอเสร็จแล้วเหรอคะ โอ้ พี่ข้าวปั้นก็เสร็จแล้ว พี่ข้าวปั้นขยำหน่อยนะลูก ขยำนะคะ ขยำหน่อย อ่า ขยำแล้วไปติดใส่ข้อมือให้มันนะคะ ถุงมือใส่ข้อมือให้มันนะครับ ทำให้สวยๆเลยนะ อ่า เด็กๆจะได้ทำสวยๆ มีถุงมือสวยๆนะคะ ใครเสร็จแล้วชูให้คุณครูดูนะ พี่การ์ตูนเสร็จหรือยัง พี่การ์ตูนไม่ทำอ่ะ พี่การ์ตูนจะเสร็จไหมนั่น พี่การ์ตูนห้องคุณครูอ่ะ หมุนอะไรอ่ะ พี่การ์ตูนไม่ทำเลยแล้วเร็วๆจะได้ทำสองอันนะ ให้น้องแอนฟิลด้วยนะ น้องแอนฟิลไม่สบายไม่ใช่เหรอคะ ทำให้น้องแอนฟิลด้วยนะ น้องไออุ่นเสร็จหรือยังคะ
ค่ะ ยังไม่เสร็จ
ค่ะ พี่ พี่การ์ตูนห้องคุณนกเอี้ยงเสร็จหรือยังคะ
ยังค่ะ
โอเคค่ะ ตกแต่งได้เลยนะคะ ไม่รีบค่ะลูกไม่รีบทำเลยค่ะ น้องข้าวหอมเสร็จแล้ว โอ้ น้องข้าวหอมได้มือแล้วใช่ไหมคะ พี่ออโต้ พี่ออโต้ห้องคุณนกเอี้ยงเสร็จแล้วเหรอครับ ใส่กาวแล้วใช่ไหมครับ น้องเปียว น้องเปียวเสร็จหรือยัง เปียวเสร็จหรือยังครับ พี่มินนี่ไปไหนนี่ทำไมไม่เห็นหน้าพี่มินนี่เลย พี่มินนี่อยู่ไหนเอ่ย ตัวพี่มินนี่หาย วันนี้น้องไอเดียก็ไม่เห็นหน้าน้องไอเดียเลยนะคะ น้องไอเดียอยู่ไหนคะ
แป๊บนึง
น้องออโต้เสร็จแล้วเหรอครับ
หนูเสร็จแล้ว ค่ะ
โอเคค่ะ น้องออโต้เสร็จแล้ว น้องเดย์เสร็จหรือยังครับ น้องเดย์
หนูหนูเสร็จแล้วค่ะ
ใกล้จะเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วใช่ไหมคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอสักครู่นะลูก ใครเสร็จแล้ว เดี๋ยวชูมานะ โอ้ น้องแอนฟิลเสร็จแล้ว เห็นไหมน้องแอนฟิล น้องข้าวปั้น พี่มินนี่ ใครอีกนะ น้องเดย์ พี่การ์ตูน น้องไออุ่น น้องกุล ชูมาเลยนะคะ ถุงมือสำหรับใส่ฤดูหนาว ตอนนี้ฤดูหนาวนะคะ เริ่มหนาวมาแล้วเนาะ เริ่มหนาวมานิดๆแล้วเนาะ
อ่ะไม่อยากได้
เออ
ทำทำเสร็จแล้วชูมาเลยนะคะ ใครเสร็จแล้วชูมาเลย
เอ๊ะ
พี่มุกดาทำหรือยังคะ
เอาแผ่นเดียวก็ได้
เลือกเลย เอาสีอะไรก็เลือก
ครูหนูยังทำไม่เสร็จเลยค่ะ
พี่มุกดาเสร็จหรือยังคะ
โอเค หนูก็เลือก
อ่า ใครเสร็จแล้วชูเลยนะคะ
ขอสีเดียวชมพู ชมพู
เดี๋ยวกันเอาใจแผ่นเดียวสองมือเดี๋ยวกัน อ่ะพี่ตูนนอนกันเดี๋ยวจะวาดวาดนิ้วมือ มีนา
ชูมาเลยนะคะ ทำมือนะคะ ทำมือให้สวยๆนะคะ
มีนาต้องวาดปิด ปิดไหม
เนี่ยทำมือมา เดี๋ยวเด็กเอาใส่อัลบั้มในคณิตศาสตร์กับคุณครูไมค์เหล่าซือไมค์เลยนะคะ สร้างอัลบั้มมันเต็มแล้วนะคะ เด็กๆเอารูปภาพใส่เลยนะคะ ถ้าเด็กๆทำถุงมือเสร็จแล้วนะคะ ถ่ายรูปโชว์คู่กับผลงานของเด็กๆนะคะ วันนี้ให้เด็กๆไปพักทานข้าวได้แล้วนะคะ มันจะเที่ยงแล้วนะคะลูก เดี๋ยวให้เด็กๆไปพักเนาะ พักกินข้าว พักทานอาหารกลางวันให้เรียบร้อยนะคะ เด็กๆนอนกันไหมคะนี่ช่วงปิดเทอมนี่ อยู่ที่บ้านนอนกันไหมคะ นอนหลับพักผ่อนไหมคะ
ไม่ค่ะ
อ่า ให้เด็กๆนอนหลับพักผ่อนด้วยนะคะ เด็กๆต้องพักผ่อนสมองนะคะ ต้องนอนหลับพักผ่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ กินข้าวให้อิ่ม ดื่มน้ำให้เรียบร้อยนะคะ และนอนหลับพักผ่อนด้วยนะคะ วันนี้พอแค่นี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมผลงานของเด็กๆมาโชว์ให้คุณครูนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณค่ะคุณครู สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
คร
ค่ะ
ู